สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ตันเชื่อเลยว่าคนไหนนะคะที่ชอบลาย monogram ของ Louis Vuitton เนี่ยจะต้องถูกใจรุ่นนี้แน่นอนค่ะ เพราะวันนี้นะคะรุ่นที่ตันหยิบมารีวิวให้ดูกันเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Turenne นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะเขาเป็นขนาดไซส์ PM นะคะ แล้วก็ลายเขาเป็นลาย monogram นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คือบ่งบอกความเป็น Louis Vuitton มากๆเลยนะคะ cowhide ของใบนี้ยังแบบ เป็นสีไข่ไก่นะคะ เนียนสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะหมุนรอบกันก่อนเนาะ นี่แล้วก็ด้านใต้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะไม่ได้มีหมุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเวลาที่ตัวอะไหล่ตรงหมุดด้านล่างเนี่ยมันจะเฟดนะคะสำหรับไซส์ของน้องใบนี้นะคะ เดี๋ยวตาลแปะให้ดูตรงนี้แล้วกันนะคะ กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะคะ ใบนี้เขามีสายมาให้ด้วยนะคะ เห็นได้จากด้านข้างที่เขามีห่วงไว้ห้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะคะสำหรับใบนี้เนี่ยด้านบนนะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีซิปตัวเดียวนะคะ ก็การที่กระเป๋ามันมีซิปอะตันชอบนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะปิดเปิดนะคะของได้ดี พอรูดมานะคะ เราก็จะเห็นด้านในนะคะ เขาจะบุเป็นผ้าสีแบบ เปลือกมังคุดนะคะ แบบนี้ กว้างเลยนะ กว้างพอสมควรเลยนะคะสำหรับใบเนี้ยไซส์เนี้ยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยฝั่งตรงนี้นะคะ เขามีช่องแบ่งให้อีก2ช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบ่งเป็นช่องยาวให้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่สายกันนะคะ สายเนี่ยเขาก็จะเป็นคาวไฮแบบนี้นะคะ แล้วก็ สายเราก็สามารถที่จะปรับได้ด้วย กี่ระดับ 1 2 3 4 นะคะอ๋อ5 ระดับนะคะ นี่ แล้วก็เวลาเราเกี่ยวเนาะ ก็เกี่ยวตรงนี้นี่ แล้วก็ เกี่ยวอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ ก็ นี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถปรับสายได้เนาะ ก็ตันมองว่าเวลาสะพายอย่างตันเองก็สามารถที่จะสะพายได้นะคะ เดี๋ยวก็ลองไปชมนะคะ เวลาตอนสะพายเนี่ย ตอนท้ายๆคลิปนะคะ มาถึงตอนนี้คงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาเราจะไปซื้อมือสองนะคะ แล้วเราจะดูยังไงว่าแท้หรือปลอมนะคะ ก่อนอื่นเลย นี่ที่เห็นด้านหน้าเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ คือตอนแรกที่ตันดู ดูจากหน้าจอคือมันคมชัดมากๆเลยนะคะ ตรง ด้านหน้านะคะ ก็เขาจะปั๊มลงบนคาวไฮว่า Louis Vuitton Paris นะคะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ยเขาจะมีหมุดอีก2ตัวนะคะ เล็กๆแบบนี้ยังซ่อนแบบ detail นะคะ คือการปั๊มลงไปว่า Louis Vuitton เช่นกัน ฟอนต์ต้องถูกต้องแล้วก็คมชัดนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ นี่ก็คมมากๆเหมือนกันนะคะ คือใบนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เลยแบบ ได้รายละเอียดที่มันคมชัดชัดเจนมากๆนะคะ ต้องคมแบบนี้นะคะ แต่บางใบที่เราใช้ไปสักพักอะมันอาจจะ ตื้นลงได้นะคะ ไม่ได้คมแล้วก็ลึกแบบนี้นะคะ แต่ว่าให้สังเกตดูว่าฟอนต์ต้องถูกต้องนะคะ แล้วก็แอนออกเนาะ แล้วก็ถ้าเราอยากรู้นะคะว่ากระเป๋าใบนี้เป็นปีอะไรนะคะ ด้านเดียวกับตัวป้ายเลยนะคะ แหวกดูนะคะ ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวนะ ลองดูก่อนว่ามันจะเห็นไหม พอน่าจะเห็นนะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นป้ายหนังคาวไฮนะคะ แล้วเขาก็จะปั๊มลงไปเป็น เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้นะคะ ก็เวลาเราดูนะคะ ที่ตันเคยบอกก็คือให้เราดูตัวเลขหลักที่ 2 กับหลักที่ 4 นะคะ อย่างใบนี้นะคะ ก็จะเป็นปี 2017 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาดูกันต่อนะคะที่ตรงหัวเกี่ยวของสายนะคะ นี่ โฟกัสไหมอ่ะ ไม่โฟกัสไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนแปะให้ดูตรงนี้ชัดๆนะคะ รูปแบบของหัวเกี่ยวเนี่ย แล้วก็ตัวที่เขาปั๊มลงไปบนอะไหล่ตรงนี้นะคะ ต้อง คมชัดแล้วก็ถูกต้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องดูแข็งแรงทนทานแล้วก็สมดุลกันด้วยเวลาที่ เขาเย็บตัวสายคาวไฮเข้าไปนะคะ ก็คือจะพอดีเลยเห็นไหมเอ่ย แล้วก็อย่างใบนี้นะคะ ออกช็อปมา 51,000 นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตันชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะถือเป็น handbag นะคะ คือถอดสายออกก็ได้ ถือเป็น handbag เอา หรือว่าถ้าเราอยากจะสะพาย crossbody ก็ได้เช่นกัน ก็หยิบสายมาสะพายได้เลยค่ะ แล้วก็ใบนี้ขนาดกำลังดีเป็นขนาดที่เล็กที่สุดของรุ่นนี้ด้วยมั้งรู้สึกนะคะ ลองไปดูกันนะคะว่าไซส์ที่ตันแปะให้ดูเนี่ย มันพอดีกับที่คุณต้องการจะใช้หรือเปล่านะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ